ตอนที่ เก้าสิบสี่ การตายหมู่
จำนวนของดวงจิตที่ขันอาสาไปทำงานในห้องเครื่องจักรวาลในรูปแบบที่คุณทำนี้ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนมากในสายตาของคุณแต่ก็ยังถือว่าน้อยมากๆเมื่อเทียบกับดวงจิตทั้งหมดในจักรวาล แล้วจะยิ่งน้อยถึงน้อยที่สุดเมื่อนับจำนวนดวงจิตที่สามารถย้อนกลับออกมาได้ จึงไม่ต้องแปลกใจเลยที่คุณจะได้รับการยกย่องเช่นนี้ ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่เหล่าดวงจิตที่ขันอาสามาเกิดเป็นสัตว์และพืชบางกลุ่มบางประเภทจะต้องทยอยกลับคืนสู่อ้อมกอดของพระเจ้ากันบ้างแล้ว การเรียกคืนดวงจิตนี้บางครั้งคุณอาจจะได้เห็นปรากฏการณ์การตายของพวกเขาครั้งละมากๆในคราวเดียวกันเช่นฝูงปลาจำนวนมากลอยตายกันนับแสนนับล้านตัวหรือแมลงที่บินมารวมตัวในที่เดียวกันเป็นจำนวนมากเพื่อรอคอยการตายพร้อมๆกัน คุณไม่ต้องเศร้าใจกับการจากไปของพวกเขาหรอก ที่จริงต้องยินดีกับเขาถึงจะถูก นักวิทยาศาสตร์บนโลกของคุณต่างตั้งสมมุติฐานในเรื่องนี้กันไปต่างๆนานา เหตุผลที่พวกคุณมักจะใช้กันคือการเกิดมลพิษกับสิ่งแวดล้อมขั้นรุนแรงจึงทำให้สัตว์เหล่านั้นตายพร้อมๆกัน ที่จริงมันเป็นเพียงแค่ปัจจัยหนึ่งเท่านั้น ไม่มีใครรู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงเลยสักคน พวกเขาไม่จำเป็นต้องมารวมกันแบบนั้นหรอกหากเป็นการตายจากมลพิษของสิ่งแวดล้อม นี่เป็นการแสดงสัญลักษณ์ที่จงใจทำให้เกิดขึ้นอย่างพร้อมเพรียง พวกเขามาแสดงตัวตนในแบบที่เขาเลือกเป็นบนโลกใบนี้เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะได้กลับบ้านกัน มันคือการมาเฉลิมฉลองร่วมกัน และเหตุการณ์ในทำนองนี้ก็จะค่อยๆทวีความถี่ในการเกิดมากขึ้นมากขึ้นแล้วแต่ความประสงค์ของพระองค์ว่าช่วงไหนจะเรียกคืนประเภทใดและกลุ่มไหน ซึ่งพระองค์จะทรงคัดเลือกสัตว์เหล่านั้นให้ดำรงอยู่บนโลกเพียงชนิดละไม่กี่คู่ เพื่อที่จะได้สืบทอดเผ่าพันธุ์ของตัวเองในช่วงเวลาหลังจากการปรับเปลี่ยนโครงข่ายแม่เหล็กเสร็จสมบูรณ์ แต่กระบวนการคัดเลือกไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนเหมือนที่ทำกับมนุษย์นะ พระองค์ก็แค่เลือกกลุ่มไหนสักกลุ่ม กลุ่มนั้นก็ต้องพร้อมที่จะปฏิบัติตามทันที
คือไม่ต้องถามความสมัครใจก่อนแบบผมใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว นอกจากต้องถามความสมัครใจแล้ว มนุษย์คนนั้นยังต้องมีคุณสมบัติที่ครบถ้วนอีกด้วยถึงจะได้รับเลือก และตอนนี้ คุณก็คือตัวแทนของพระองค์ที่ไปทำหน้าที่สร้างคุณสมบัติที่เหมาะสมให้กับคนบนโลกของคุณเพื่อให้พระองค์คัดเลือกอีกที
เอ่อ คุณรุทรครับ ผมมีความคิดผุดขึ้นมาข้อหนึ่ง จะขอถามคุณว่ามันเป็นความจริงอย่างที่ผมคิดหรือเปล่าครับ
เชิญถามได้เลยครับ
คือผมเกิดความคิดขึ้นมาว่า คนที่เป็นตัวแทนพระเจ้าไม่ได้มีผมเพียงคนเดียว ไม่รู้ว่าความคิดของผมนี้ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ ในอดีตคนที่ได้รับเลือกให้ไปเป็นผู้นำจิตวิญญาณจากพระเจ้า จะเกิดขึ้นในแต่ละยุคแต่ละสมัยไม่พร้อมกัน หรือพูดง่ายๆว่าพวกเขาจะอุบัติขึ้นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเพียงคนเดียวเท่านั้น จะไม่มีทางเกิดขึ้นหลายคนในเวลาเดียวกัน แต่เนื่องจากในปัจจุบันนี้ที่เป็นช่วงเวลาแห่งการปรับเปลี่ยนโครงสร้างครั้งใหญ่ เป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าวิกฤตที่สุด โลกจึงจำเป็นจะต้องมีผู้นำมากกว่าหนึ่งในช่วงเวลาเดียวกัน โดยทุกคนจะต้องกระจายกันไปประจำการอยู่ตามพื้นที่ต่างๆทั่วโลก ดังนั้นสิ่งที่เป็นกระแสความคิดของคุณอันนี้จึงถูกต้อง และคุณก็สบายใจได้เลยว่าจะไม่มีแค่คุณเพียงคนเดียว ขณะนี้พระเจ้าได้กำลังร้องขอต่อใครก็ตามที่ได้ยินเสียงของพระองค์ ให้เป็นตัวแทนของพระองค์ ให้เขาเป็นเสมือนพระโอษฐ์ เป็นพระหัตถ์ เป็นพระเนตรของพระองค์ ซึ่งถ้าเขาคนนั้นถ่อมใจลง ยอมนำเสียงที่ได้ยินนั้นออกมาแสดง เขาคนนั้นก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการเป็นตัวแทนของพระองค์ทันที
ขณะที่เรากำลังสนทนากันอยู่ ผมก็สังเกตเห็นว่าทุกคนที่อยู่ร่วมโต๊ะอาหารนั้นอิ่มกันหมดแล้ว ยกเว้นรูทรที่เขาไม่ได้กินอะไรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ขอบคุณสำหรับอาหารมื้อเช้านี้นะครับ ผมกล่าวกับผู้ที่มาทำหน้าที่บริการอาหารให้กับเรา จากนั้นพวกเราทั้งสี่ก็ลุกขึ้นพร้อมกัน ผมเห็นรูทร ฟรีทัศและเฮฟเฟ่โค้งคำนับเล็กๆต่อพวกเขา ผมจึงรีบทำตาม
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณทุกคนมากครับ หลังจากนั้นรูทรก็เดินนำหน้าเพื่อไปยังอาคารที่ตั้งบนชั้นดาดฟ้าตามเดิม รูทรหันมาพูดกับผม ขณะที่เรากำลังเดินเข้ามาในตัวอาคารที่ใช้นั่งคุยกันเมื่อวาน
ผมขอแสดงความยินดีกับคุณด้วย ที่ขณะนี้คุณสามารถวิวัฒน์ตัวเองมาเป็นรูปธรรมชั้นสูงได้แล้ว
เพราะอะไรคุณถึงคิดว่าผมเข้าสู่สภาวะเช่นนั้นได้แล้วครับ
เพราะคุณได้ยินและโต้ตอบกับเสียงในความคิดนั่นได้แล้ว ที่จริงมันไม่ใช่เสียงจากความคิดของตัวคุณเองหรอก มันคือการบอกของพระเจ้าที่สื่อสารมายังตัวคุณโดยตรง เรื่องนี้คือเรื่องที่เราเพิ่งพูดถึงไป มันคือความรู้ที่จะพรั่งพรูออกมาอย่างไร้ขีดจำกัดจากจิตวิญญาณของเรา
จริงหรือครับ ผมเข้าสู่สภาวะนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ทันทีที่คุณรู้สึกถึงความโล่งใจ ความโล่งใจเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ที่แสดงออกมา ที่จริงมันเกิดจากการที่จิตวิญญาณของคุณรู้ว่าตัวเองมาถึงจุดหมายสูงสุดแล้ว มันเป็นการปลดเปลื้องพันธนาการที่เคยเหนี่ยวรั้งไม่ให้ไปไหนมานานถึง แปดหมื่น ปี
อ๋อ ผมนึกออกแล้ว ที่ผมรู้สึกแปลกๆ ขณะที่ผมอยู่เงียบๆคนเดียวในห้องนอน ผมยังคิดว่าจะมาถามคุณอยู่เหมือนกันว่ามันคืออะไร
วินาทีนั้นแหละที่คุณเข้าสู่สภาวะแห่งปัญญาญาณ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากคุณต้องการรู้อะไร คุณไม่ต้องไปถามใครต่อใครอีกแล้ว คุณจงถามเข้าไปในตัวตนของคุณเอง แล้วคุณก็จะพบคำตอบ จงฟังมันอย่างตั้งใจ และเชื่อมั่นว่ามันคือความรู้อันเป็นสัจธรรมที่มาจากต้นกำเนิดอย่างแท้จริงบัดนี้คุณมีเครื่องมือที่จะใช้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพระเจ้าโดยสมบูรณ์แล้ว
ตอนนี้มีบ้างแล้วหรือยังครับ
ผมจะขออธิบายความรู้ที่คุณเพิ่งได้รับมาเมื่อสักครู่นี้เพิ่มเติมอีกสักนิด เกี่ยวกับการมีตัวแทนของพระเจ้าหลายๆคนในช่วงเวลาเดียวกัน คือ เพราะตอนนี้โลกต้องการคนที่จะสามารถยกระดับจิตสำนึกเพื่อเข้าสู่โหมดที่ปลอดภัยเป็นจำนวนมาก พระองค์จึงอนุญาตให้มีผู้นำทางจิตวิญญาณหลายๆคนพร้อมๆกัน มีหรือไม่มีไม่ใช่สาระสำคัญอะไร แต่ขอให้คุณรู้ไว้อย่างหนึ่งว่า ครั้งนี้จะเป็นกรณีที่พิเศษมากๆ เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่จวนเจียนจะสิ้นสุดเต็มที คือตอนนี้เมื่อใครคนใดคนหนึ่งตื่นขึ้นจากการหลับไหลไม่ว่าจะด้วยการเลือกด้วยตัวเองเหมือนอย่างที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ หรือจะด้วยการปลุกให้ตื่นขึ้นจากตัวแทนของพระองค์ ทันทีที่เขาตื่นขึ้น เขาคนนั้นจะได้รับสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนของพระเจ้าไปโดยปริยาย สิทธินี้จะเป็นสิทธิโดยชอบธรรมที่เปรียบเสมือนว่าเขาคนนั้นได้รับการมอบหมายโดยตรงจากพระองค์เลยทีเดียว คุณอาจจะรู้สึกแปลกใจหากมีใครสักคนที่อยู่รอบข้างคุณสามารถทำความเข้าใจสัจธรรมที่คุณกล่าวกับเขาได้อย่างรวดเร็ว จนเขานั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ตื่นได้อย่างสมบูรณ์ แล้วก็นำมันไปบอกกับใครต่อใครได้อย่างถูกต้องไม่ผิดเพี้ยน นั่นเป็นผลพวงจากการปรับโครงสร้างทางสนามแม่เหล็กโลกที่ตอนนี้เริ่มส่งผลต่อคนบนโลกของคุณบ้างแล้ว
ถ้าอย่างนี้เราก็มีโอกาสปลุกคนให้ตื่นได้ง่ายและเร็วขึ้นนะสิครับ
ใช่ จะเริ่มมีบางคนที่ระแคะระคายเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเขา เช่น การสามารถทำความเข้าใจสัจธรรมบางอย่าง การเกิดความคิดผุดขึ้นอย่างที่คุณเคยบอก และพอเขาได้ยินสิ่งที่คุณพูด เขาก็สามารถเชื่อมโยงทำความเข้าใจได้ในทันที แต่กล่าวโดยสรุปแล้ว มันไม่ได้เป็นกับทุกคนนะครับ
อ้าว ทำไมล่ะครับ มันไม่ใช่ทุกคนที่ได้รับสิทธิ์นี้หรือครับ
ทุกคนได้รับสิทธิ์นี้อย่างเท่าเทียมกัน ยกเว้นเขาไม่ยอมรับสิทธิ์
ไม่เข้าใจครับ
ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงโครงข่ายนี้ คนที่มีความเคยชินกับการคิดในด้านลบ เป็นคนโกรธง่าย เป็นคนที่ตัดสินทุกอย่างด้วยอารมณ์และความรู้สึก เขาคนนั้นจะกลายเป็นคนที่มีความยับยั้งชั่งใจได้น้อยลงเป็นสองเท่า สังเกตง่ายๆว่า คนบนโลกของคุณในช่วงเวลานี้ บางคนสามารถทำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดได้ง่ายมากๆ ถึงแม้ว่าสาเหตุของมันจะแค่เล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ดังนั้น เวลานี้คุณจะต้องเผชิญกับคนสองประเภทคือ หนึ่ง คนที่พร้อมจะเข้าใจสัจธรรมที่คุณกล่าวในทันทีอย่างง่ายดาย และ สอง คนที่พร้อมจะฆ่าคุณได้ทุกเมื่อหากเขาไม่สบอารมณ์กับคุณ
โอ้โอ